สาธารณสุขจังหวัดยะลานะคะท่านที่สามนะคะนางสาวโดรอซาเดริค่ะอบจยะลานะคะ
โดยมีประชากรทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบสี่ คน ด้านกำจัดขยะ ที่ยั่งยืนต่อไป
ขอนำเสนอแบบแบบตามตามที่คณะกรรมการได้ ในในเล่มนะคะ ก็คือว่าเราจะแบ่งเป็นโซนก็คือของหมู่สี่ที่จะแบ่งเป็นเจ็ดโซนอ่าเจ็ดโซน คือว่าต้องต้องมีการติดตามดูแลอย่างชัดเจน กลุ่มของหมู่บ้าน อ่าจะมีรายกลุ่มของ
พื้นที่ได้เราก็มาใส่ใน ในไลน์กลุ่มของเราว่าของเขาทำแบบนี้ของแบบนี้นะ
กิจกรรมที่ส่งเสริมเป็นเป็นเป็นพฤติกรรมของชาวบ้าน
แล้วก็ในฐานะที่ผมเป็นบาบัวหรือว่าโต๊ะครูนะโต๊ะครูหรือว่าเขาเรียกกันบาบัวก็มีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดการขยะ ขยะก็เสมือนกับว่าเรากำลังคุยเรื่องของศาสนา
ลูกเล่มนะคะไม่ทราบว่าใครเป็น
ทุกคนจะมีหน้าที่ใช่ไหมคะเหมือนกับว่าอสมเขาก็ต้องมีเอ่อมีอะไรมีเรียกว่ามีมีหลักฐานในการทำงานของเขาแล้วก็
หนึ่งที่อยากจะทำก็คืออยากถามว่าที่นี่ก่อนหน้าที่ใครมาหลายคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย ก็เห็นว่าที่ค่อนข้าง แข่งขันกันดุเดือดในเรื่องของนวัตกรรม
เยาวชนเข้ามาด้วย แล้วก็จะให้ผู้นำแล้วก็จะให้อยากจะขอความช่วยเหลือทางอบ
ที่นาฬิกานะครับก็คือว่าคนเฒ่าคนแก่ที่อ่านภาษาไทยไม่ออกก็จะได้อ่านนะครับแล้วก็เวลาเดียวเรื่องของแนวคิดพัฒแผนพัฒนาต่อเนี่ยผมมองเรื่องของน้ำชีวภาพทำได้ยัง อ่า ทำโครงการเยาวชนตั้งแต่ทำโครงการผู้สูงอายุ ที่ผลิตอะไรทุกอย่างที่เป็นแผ่นที่ผลิตอันนั้นก็คือแผนสอง
รูปแบบอาจจะประยุกต์มาจาก วิถีชีวิตหรือว่าศาสนาหรืออะไรแล้วแต่ให้มัน นำมาใช้ประโยชน์กับสิ่งที่เราจะทำ
เป็นอาชีพเกษตรกร ส่วนมากเนี่ยในเรื่องของการ แยกขยะเนี่ย ในเรื่องของขยะเปียกเพราะฉะนั้น ในเรื่องของขยะเปียกที่ที่ใช้ไม่ได้จริงๆเนี่ยถึงจะไปฝัง เพราะฉะนั้นคำถามที่คณะกรรมการถามเนี่ยอาจจะเป็นวิชาการเกินไป เพราะฉะนั้นชุมชนของเราเนี่ย ก็ อาจจะตอบถูกบ้างไม่ถูกบ้างทีนี้ความจริงก็คือความจริง
หมู่สองกับหมู่สี่ร่วมมือกัน
ตัวนี้นะถ้าพูดนะ มันมันเป็นไอ้น้ำ Boleh wah. Ya, ya panas
วันเดียว
lah dah. Tak ada api.
Satu apa je? Empat je. Ini ni oh ni ni ni. Oh, dah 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 เป็นกะลาก็ออกเป็นกะลา
ช่วงเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยน
ขนาดขนาดใบไม้
ใช่ใช่
ควัน
มันควันนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้ควัน
ก็ถ้ายี่สิบลิตรใช้แค่นิดเดียว
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านคนไหนเอ่ย
หลอดดูด
Lama dah ni. หลายเดือนแล้วนี่ งูอายุtak mana, tak ada
อ๋อ
อืมมันทำ
เคมีถ้าถ้าใช้สารเคมีตัวนี้ไม่อยู่